โอ้ยทิ้งไข่ทิ้งไข่ โอ้ทิ้งไข่แล้ว
ทุกท่านนะครับ ยังยังไม่ได้ให้สัญญาณไอเจที่โมที่โม เป็นเงินที่เหลือ
ความปังระดับเทพนะครับ
ตามมาต้นตามมานะ
ไม่ทัน
ดับเครื่องดับเครื่องใช่ป่ะ ดับเครื่องป่ะโจ๊ก ดับเครื่องลงแล้วครับดับเครื่องลง
เหลือเหลือเหลือเลยเลย
ดับเครื่องลงเหรอ จริงนะแล้วกลางล้อลงทำไม เบรกเลยเบรก
สุดยอดสุดยอดบ๊ายบายกล้องหน่อยพี่โจ๊กมอสอ่า โอเค เยี่ยมครับ
ซึ่ง ของจริงก็มีนะครับแต่ว่าปลดประจำการไปหมดแล้วนะครับ เป็นเครื่องบินรบของประเทศไทยนี่แหละครับ สวยงามครับ เครื่อง ดับนะครับ นักบินทำยังไงเอ่ย
อันนี้คือเครื่องดับเราก็จี้ลงมานะครับ
แล้ว
อย่างนี้น่าจะไม่มีประเด็นนะครับง่ายเร็วไปนิดนึงด้วยครับ โอ้โห โอ้โห
สวยงาม
ขอเสียงตบมือหน่อยครับเราต้องถามตัวเองนะครับถ้าเราเป็นสถานการณ์แบบนี้เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
สุดยอด
เมื่อกี้ครับ
โอ้โหแล้วไม่รู้เลยครับ
ใช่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 
อัพช่วยอัพช่วยนะ พี่พกพี่พกถูกหวยป่ะ ไปแล้วนะครับเอาไงครับ กูว่ามันไม่ลงนะแมนมันเร็วไปนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่อัพช่วยเลยนะครับ ไม่ทัน ไม่ใช่ใช่แล้วเวลาแบบบางเหลี่ยมบางมุมนะเชื่อมันมันจะรอดหรอปวดท้องน้อยแทนนะครับผม เดี๋ยวพี่หนุ่มกำลังจะกางล้อลงแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่หนุ่มกำลังจะ landing แล้วนะครับ
ตัดหมดเลยพี่ตัดหมดเลย ตัดหมดเลย ซูมอ่าค่อยๆซูมเอาสวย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  เอาเลยอ่าสวย โอ้ยโอเคสวยปึ๊บเลย
โอ้โห ตกตก
ไม่ลงอย่างนี้กันเว้ย สวยงามมากครับ
เต็มสิบครับลงตรงจุดขยับขยับนี้นะ
นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เบาไปแล้วครับ ยังไงครับ เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น เสียงอะไร มอสก็ได้พักแล้วไปเปลี่ยนเป็นพี่คาโลโอเคครับเดี๋ยวมอสก่อนก็ได้ครับมอสแล้วก็ก๊อต โอ้ แต่พี่ทศได้นะอย่างเงี้ยถือว่าได้
ลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
บอกรอบเดียวแลนเลยนะครับ
landing ไปแล้วนะฮะ ทิ้งหัวดิ่งลงมาเลยนะครับ
แม่งจะเอานะครับ
โอ้โห มาแล้วครับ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  ลงตรงไหนไม่มีใครรู้ต้องดูกล้องเลยนะฮะ มาแล้วครับมา ไปแล้วนะครับ ไป ความต่างระดับเทพนะฮะ ไม่ถึงเมตรนะฮะแต่ห่างจากพื้นนะครับ ลงกัดเลย สวยงามมากครับลายคอปเปอร์นะฮะ มาครับ โอ้โห มีการหมุนรอบด้วยครับ
ตามทันนะต้นตามทันนะ
ไม่ทัน
<laughs> สูมเมาส์สูมเมาส์ไว้สูมเมาส์ไว้
ใบหักว่าวะกัน
โอ้เออเออ
ความ ไฟนะฮะ
slow fly มาแล้วนะครับ น้องมอสนะครับโอ้โหเมื่อเช้าแต่ว่าไม่มีลมมันจะยากขึ้นไหมกับกับการ slow fly นะครับเพราะไม่มีลมปะทะปีก มากนะครับ แล้วมันเลี้ยวด้วยนะครับคือถ้าเป็นเราเนี่ยเราไม่กล้าเลี้ยวนะเปิดหัวอย่างนี้นะ
ครับ
เมื่อกี้ตรงนาไปหน่อยครับ หมายถึงเครื่องร่อนตกนะพี่คิดดูแล้วกัน คือถ้าบินเร็วๆตกนี่คือเครื่องร่อนตก
ครับ
ไอ้ต้นเราต้องอ้อมต้นไม้
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้เลยวิ่งลงนามาครับ
ครับ ปึ๊บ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 โอ้สุดยอดมากนะ เอาเต้นได้เลย โอ้ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ นะครับบินสวยๆนะครับ
ยอดสุดยอด
เริ่มเตรียมกันออกมาแล้วนะครับ จะรบกวนเขานะครับ โอ้ย ข่าว
สวยมากครับ โอ้ย โอ้ มีดับเครื่องอีกแล้วนะครับ นักบินจะรู้ระยะ บินบินขึ้นมัน landing ลงได้ ถึงข้างหน้าหรือเปล่าแต่บอสไม่น่าพลาดอยู่แล้วครับ โอ้โห นี่ดับเครื่องมานะครับ
โอ้โหลงตรงจุดอีกต่างหาก แค่ลงตรงจุดกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ
ไม่
โอเคสวยมากครับพี่แจ๊คโอ้โหแดงโอ้โหโชว์ล้อซ้ายนะครับมีแตะล้อซ้ายล้อเดียวด้วย อ่าสามดีนะครับโดยพี่วิวแห่งคลองสิบเอ็ดนะฮะ นะครับตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยพี่วิวเนี่ยจะ บินเฉพาะเครื่องบินสปอร์ตเจ็ตธรรมดานะครับแต่วันนี้นะฮะ พี่วิวจะมาโชว์ตัวเจ็ต สามดี ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่ง เป็นการแข่งขันที่สนุกมากนะครับของชาว อาร์ ซี นะครับ นะของเราก็จะ พี่แจ๊คพี่จะเล่นแล้วนะ โอ้ตอนนี้นะครับก็เครื่องบินทั้ง ไปแล้วหนึ่งลำครับกลางอากาศเลย เห็นใบม้วนลงไปเลยครับ ไม่รู้ของท่านใดนะฮะ นะฮะลงไปกินข้าวแล้วนะครับผมหนึ่งลำนะฮะ อ่า ตอนนี้โอ้บนฟ้านี่มีแต่เครื่องบินนะครับเต็มท้องฟ้าเลยตอนนี้ ทีไทยอ่า ที ห้าสิบ ที เอช นะค ของประเทศไทย
สวย โอ้
ขอเสียงตบมือให้วิวนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ของอีหลบได้นะครับสบายนะครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ได้แล้วครับขาแม่งสั่นเลยนะครับผมมือก็สั่นนะ ต่อจากพี่หมอก็จะเป็นในส่วนของ บินตัดหางนะครับเฮ้ยเขาเล่นเครื่องร่อนเนี่ย ผมกลัวตก
เฮ้ย complete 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 เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ต้องถามราคากันก่อน
โอ้แม่งพับได้เว้ย กันภัยอย่ายอมแพ้นะ
ลงแป๊บ
เฮ้ย
นี่ไง center line
จับเฮ้ยเดี๋ยวรองเท้าขาดจับไปดิ เราไปแบงค์รองเท้าขาดก่อน อันนี้อาการคนไม่ได้บินมานานแล้วนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยังจะลงต่ออีกเว้ย
ให้ใครก็ได้เอาแบงค์กลับที่เก็บดิ
เฮ้ย พอพอแม่
ห้าร้อยจ่ายจริง บานละห้าร้อย อันนี้ต้องมียืมกันบินใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ย
เป็นกูหลบใช่ไหมเมื่อกี้ สปอนเซอร์เตรียมตัวนะครับผมเดี๋ยวจบรายการนี้เราจะ เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไม่มีที่กั้น กติกามีว่า เอาแบบเดิม กติกาแบบเดิม ถอยหลบลุก
โอ้โหเฮ้ย เมื่อไหร่เราจะเพื่อนแบบนี้วะ
แจ็คหลอกลวงตัวแม่งลงไม่ได้ ใกล้เลยใกล้เลย
อีกหกนิ้วอีกหกนิ้ว แต่ยังไม่พลาดดูภาพอีกฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง
รอด รู้เรื่องครับ สวยงามครับ สวยงามครับลงตรงจุดอีกแล้วนะครับพอไม่บอกแม่งตรงจุดทุกคนเลยนะครับผม มันเป็นความกดดันนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เอ้า เฮ้ย
ใคร ใครที่ทำลำแม่ขาดคนแรกเฮ้ยลำแม่ถ้ามึงลงกลับไวมึงเสียห้าร้อยนะ ไอ้เติ้ลอย่าไปไกลมึงอย่าเกินป้ายดิ โคตรงงเลยอ่ะ หรือเองไปหาแบต ไปหาแบตกับลิปปิ้นรอเลย โอ้ยเหี้ยโคตรงงเลยอ่ะ ลำแม่ยังไม่ขาดเฮ้ยลำแม่บินเบาๆหน่อยดิ
เอาลำโพงเหลือเกิน ไอ้ลำแม่บินกลมๆเลยให้เขามาดมเลยป่ะ ไอ้เหี้ยปีนี้แม่งไม่โดนเลยว่ะ ลำใครครับ รีบรีบซ่อมรีบซ่อมบินต่อได้ หายไปสองหายไปสอง
เสียง
เฮ้ยถ้าใครเอาลำแม่มันลงมาได้ไม่ต้องตัดเอาไปเลยที่หนึ่งสองสามแม่งเลยไปแม่งตัดไม่โดนสักทีเลย พวกพี่เปลี่ยนแบตได้จนกว่าไอ้ลำแม่มันจะแบตหมดลำแม่ห้ามเปลี่ยนแบตนะ เซิร์ชยังบินชนเขาก็ได้ปะ คุณเริ่มคุณเริ่มเบื่อกับกูแล้วเนี่ย ผมให้อีกหนึ่งผมให้อีกหนึ่งนาทีนะครับถ้ายังไม่ลำแม่ไม่ขาดลงมาเปลี่ยนแบตเริ่มใหม่ นะ รีบต้องขึ้นต่อได้เลย ไม่มีบรรยะบรรยัง โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรลงมาเปลี่ยนแบตเดี๋ยวมีไฟต่อไปครับ ไอ้ลำแม่มึงลงมาก่อนเลย มึงไม่ลงเขาก็ไม่ลง ไอ้ลำแม่ลงมาก่อนเลย
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
พร้อมยัง ทุกท่านนะครับ ยังยังไม่ได้ให้สัญญาณไอเจขี้โกงขี้โกงมากเลย เดี๋ยวนี้พกแต่มันเล็กเดี๋ยวนี้พกแต่มันเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย ยังยังยัง
พร้อมไหมนะ
ยัง
หนึ่งสองสาม
เอาโอ้ย
ยังยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครบยังไหม ครบแล้ว ยังไงที่เหลือ ขอบคุณครับ